โอ้ย แต่เรื่องกันอันนี้เนาะ คดีลุงพลนี่ไหม มันเป็นอย่างมันไม่อยากให้แต่อยากให้เขาติดคุกติดตารางแท้วะ มีแท้ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังบ้านเมืองยังบ่เป็นกลางเลย ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ <laughs> พอพอเขาจับได้ก็หาว่าอันหยังก็ มาวิเคราะห์ แม่นแบบนี้ ชี้นำสังชี้นำสังคมพร้อม สื่อก็คือกันนะครับพี่น้องสื่อใหญ่ ก็คือกัน เป็นอย่างพวกนี้เล่นเล่น เล่นให้อันนั้นขยี้คัก จริงๆมันก็เป็นนั่นแค่ คดีธรรมดาธรรมดานี่แหละบ่แม่นคนนี้เป็นลูกคนใหญ่คนโตดอก เป็นลูกชาวบ้านนี่แหละ เกิด อันนี้ขึ้นมา เป็นอย่างนักข่าวเลย คนดังเลยออกมากันโอ้ยตอนแรกก็มาสนับสนุน ฝ่ายหนึ่ง เห็นบ่ แรกๆคดีออกมาแรกๆพี่น้องเออ มันบ่เป็นจังซี่เด้ล่ะตอนแรกก็ว่า ว่ากันอย่างพออันนี้มาอีก พอได้ไปออกสื่อออกอย่างเป็นอีกท่าอย่างหนึ่งบาทโอ้ยตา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 ยพี่น้องเอ้ยคนคนเฮา เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะ ลิ้นบ่มีกระดูกอย่างเบิ่นว่านั่นล่ะกลับไปกลับมา เนาะ ครอบครัวบ่เข้มแข็งพ่อแม่บ่เข้มแข็ง ปล่อยให้ สถานการณ์บานปลาย ไปขนาดนี้ คิดว่า สิเห็นเรื่องแก่เงินอยู่แล้วครับ เป็นแนวนี้ ตอนแรกก็ว่าเข้มอ่านี่ บ่ผิดบ่ผิดลุงบ่ผิด เออ ลุงบ่ผิดเป็นหยังมาปล่อยให้ไปดำเนินคดีล่ะบัดนี้ นั่นบอกพี่น้อง เป็นไปบ่ได้ ทางอัน ที่ผู้เสียกระสุนก็ว่าจะ ก็เอามาเป็นพยานให้ ถ้า ถ้าลุงโดนจับ พอไปออกรายการออกทีวีแล้ว กลับตาลปัตรไปอีกแบบหนึ่งว่าการดำเนินคดีคือกัน เราไปเอา ตำรวจ ที่ออกมาบอกว่า ตำรวจให้สงสัยลุง ก็ยังบ่สอบสวนตรงนี้วะ เออ ตำรวจ ว่าให้สงสัยลุง ตำรวจบอกให้สงสัยลุง เป็นหยังบ่บ่ว่ากัน อันนี้ สอบสวนบ่นี่บ่นี่ กลายเป็นเงียบ หายไปเลย เออจะเอาผิดให้ได้เนี่ย พยานอย่างสั่นพยานมัดตัวอย่างสี่มันบ่แม่น ไอ้ไฟ โจรโอ้ยพิรุธหลายถึงเติบมันก็ยังบ่อันนี้กัน มันยังบ่ บ่สืบบ่สวน มันลำเอียงอยู่บ่เจ้าว่านี่ มันเป็นแนวนี้ ไอ้พ่อก็บ่เข้มแข็ง เนี่ยไปเป็นลูกเขยต่างถิ่นมันเป็นแนวนี้เด้อ เนาะ คอยฟังอย่าง เป็นลูกเขยต่างถิ่น พอเฒ่าแม่เฒ่าบ่ฮักนี่ลำบาก เราเคยเจอมาแล้ว เดี๋ยวซะก่อน แต่บ่ถึงเขา ลูกหลานตาย เขาบ่มักจะไปอยู่บ้านเขา อยู่บ้านเขาแล้ว ลูกเมียมันฮักเขามันก็ต้องไปตามเขาแหล้ว ไปอยู่บ้านเขาก็ อยู่กับเขาสิว่าอยู่ก็ เป็นไก่แจ้อยู่ อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายโจทก์นี่ ข้าฝ่ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ว่าอยากให้อยากให้ลุงติดคุก เพราะมันจะได้จบจบเรื่อง ถ้าลุงติดคุกนี่จบเลย ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ได้ ปิดสำนวนได้ ปิดสำนวนได้อย่างใด บ่เสียหน้า จะปิดบ่ได้มันเสียหน้าได้บัด ครับผม ทั้งๆที่เขาก็ฮู้ว่า สู้กันเนาะสามศาลได้ แต่เขาพวกเขาก็เฝ้าขยี้ก่อนนั่นนะ ขยี้ สื่อทั้งสื่อบิด บิดเบือนด้วยไปเว้า อ่านข่าวก็บิดเบือนไป อีกฝ่ายก็ ถอนประกันถอนประกัน ผิดอีหยังถึงถอนประกัน มันผิดอีหยัง คือให้เขาถอนประกัน เออแปลกประหลาด คนเฮา เรา อยากให้เขาติดคุกอย่างเดียว จะได้สมบัติเขาติ พวกกัน บางคนก็บ่ได้ติดตามตั้งแต่แรก คือกลางได้ยินข่าวดูแต่ข่าวนะ ข่าวว่าอย่างไรก็เชื่ออยู่อย่างนั้น เห็นเห็นไปบิดเบือนหลายที่หลายอย่างหลายที่หลายอันดู ครั้งนี้เป็นอย่างเราพอไปอ่านข่าวไปอีกอย่างนึง แปลก ไอ้พวกนี้ ใส่ร้ายป้ายสีเขา เอา แค่นี้ก่อนครับขอลงคลิปไปเลยครับผม นี่ละเดี๋ยวอีมา ระบายระบายฟังใหม่สวัสดีครับ